ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ทรงอุตสา สนา ทรง
ประธานในพิธีที่เคารพ กับผม นายภูวดลชื่นอยู่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบางมนาคภูมิวิทยาคม พร้อมด้วยคณะครู ผู้กำกับกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ประโยชน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดและผู้บำเพ็ญประโยชน์ ประจำปีการศึกษา 2567 ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์ในการเข้าค่ายพักแรมในครั้งนี้ จะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ของโรงเรียนบางบุญนาคภูมิวิทยาคม ได้จัดทำโครงการเข้าค่ายพักแรมขึ้นในครั้งนี้ กิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ
เคารพธงชาติ ไม่มา บอกให้พี่มารอโอ้นอช่างเป็นไปได้เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญ เสียจนเกลอคู่รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันคู่รักฉันนะคล้ายกันกับเธอคู่รักฉันนะคล้ายกันกับเธอหัวใจ จะรักฉัน
ก็ไม่รัก จะว่าลงฉันก็ไม่ลงฉันยังอดของเธอไม่ได้
ทำไมถึงไม่ส่องแสงเดือนมาแฝงแสงสว่าง น้อยรอยบางก็จางหายไปแสงสว่างก็จางหายไป รอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด จะ มาเมื่อ
ปลดเปลื้องความทุกข์ให้มันสิ้นไป มาเถิดมา เหลือไทยจะมาไหลหลัง พื้นแผ่นดินทอง พื้นแผ่นดินทอง มาไม่เป็นระบบหมู่เลยอะ
วางไว้ที่เดิม
แล้วก็เข้าไป
ดูไม่ได้เลยอ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา
เขาหน่อยอยู่เขาหน่อย
โอเคเก่งมาก
ฐานนี้ลูกจะเป็นฐานสังเกตและจำซึ่งเด็กๆจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่หนูได้มันคือจิ๊กซอว์เนาะ แล้วมันจะมีรูปภาพให้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
หามุมมันก็นี่หามุมมันอ่ะ
ไปนะ ด้านล่างใช่ไหม ด้านล่าง ไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่ง ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่จะต้องทำ ย่อยของหนู มันก็เลยต้องเอารูป
นี่ไง
ให้ดูก่อน
นี่
ขายาก ขายากขายาก
โยโย่
โยโย่
นี่งั้นหลบถอยหลังไปอีกนะ เออหลบร่มหลบร่มอ้าวเล็ก ต้องถูกทุกคนเลยนะถึงจะได้ไปต่อนะ
รถไปรับมึงแล้ว ตอนนี้
มีอะไรมาเขียนเปล่า โอกาสนี้เอาเลือดเขียนแล้ว
แสดงว่านักเรียนต้อง เพราะว่าน้องเนี่ยเขาไม่เงียบให้หนูอยู่แล้ว
โอเคเอานั่งลงลูก
ไม่เหมือน
อ้าวต่อไป
เหลืองๆนะไม่ มึงว่าส้มหรือมะม่วง
เปาย้อนก่อน
ต้องตอบให้ได้นะว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร ผู้ชายมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไร
รถไฟได้
กล้อง
ต้องตอบให้ได้ว่า
โอเค
ยืนตรงๆสิลูก
เฮ้ยยืนมันเข้มแข็งเลยสิ
ข้างหลังอะไรนะ
ทำไม
อ่ะ ฐานนี้ลูกฐาน C เนาะนักเรียนเดินมาเป็นฐานที่ 3 แล้วถูกไหมลูกอ่ะฐาน C เป็นฐานเกี่ยวกับการสัมผัส ตั้งแต่การเดินทางไกลมาเนี่ยผ่านมา3ฐานแล้วลูกเรียนฐานอะไรมาบ้าง
เออนั่นแหละมัดเลยนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่อยู่แล้ว
เริ่มเดินจากกี่โมง
ผมเพิ่งได้ตอนถ่ายเลยเฮ้ยอยู่ไหน
คนละถังเลย
โอ้ยเลย
ไอ้คุณโน้ตไอ้คุณโน้ตกลับมาถังที่สาม
มีมากกว่าหนึ่งอย่าง
ถังสาม
ยัง
ไหนไหน
ลงไปลึกๆจากนะมือเปียกเลย
โอ้คนนั้นต้องไปถังสาม
เอามา
ไหนไหน
เที่ยวนี่นิ่ม รู้ตัวเปลี่ยนถังเลยนะเฮ้ยไอ้ที่ถังเยอะไหนไอ้รุ่น
ที่ถังเอาถังหายไปไหนหมดอ่ะ
ระวังมันกัดนิ้วนะ
หมาน้อยตรงนี้
จำนะว่าตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร นี่ยังไม่ปิดตาเลยอ่ะบอสนี่ยังไม่ปิดตาเลย ปิดตา
ผู้ชายนะ
ลูกพอบอยปิดตาเราเร็วเลย
อะไรวะ
ปิดติปิดติเปียก มาพร้อมกัน1 2 3 ล้วง ให้รู้เยอะที่สุด
ไปนะมีมากกว่าหนึ่งอย่างนะลูกตามให้ครบ
5 อย่าง จะมีดิ้นได้ไม่ได้ โอ้ ว้าวอะไรวะเนี่ย บ่นว่าเสิร์ฟอาหารช้า ซึ่งถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ต่อไปลูกค้าอาจจะไม่มาอุดหนุนทำให้เสียรายได้ไป
ทำไงทำยังไงดีแก้ปัญหายังไง
จ้างให้เยอะขึ้น
เพิ่มลูกจ้างให้เยอะขึ้น แต่ถ้าลูกจ้างหาไม่ได้ ทำระบบในร้านให้ดีมีไหมมีไหม ฮะ
นักเรียนมีวิธีสร้างความสัมพันธ์และแก้ไขความขัดแย้งนี้อย่างไร หนูคิดว่าเราต้องเป็นที่ปรึกษาค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้เพื่อนทั้งสองคน ถามว่าเขาโกรธกันตรงไหน แล้วให้ทั้งสองคนมาปรับความเข้าใจกัน เรื่องที่โกรธกันอย่างมีเหตุผล
แต่ถ้าเขาไม่ยอมมาล่ะ
ไอ้น้องใจเย็น
เร็วไปไหน
เข้ามาดิ
คำถามให้นักเรียน โดยให้แบ่งเป็นลูกเสือหนึ่ง เนตรนารีหนึ่งยุวะหนึ่งแล้วก็ผู้บำเพ็ญนะโอเคนะคะ ขั้นแรกส่งตัวแทนเพื่อมาจับคำถามค่ะ ลุกตัวแทนลุกให้เวลา1 นาทีค่ะ
แม่ที่ต้องทำงานอ่ะ
ทั้งหมดจัดแถว ทั้งหมดตรง
ลูกเสือหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่อะไรอีก
ลูกเสือหมู่ที่หนึ่ง แล้วก็
ลูกเสือหมู่
กระดกเข้าไปด้วย
ลูกเสือ
อะไรลูกเสือ
เยลลี่ส้มครับ
เยลลี่ส้ม เนตรนารี สามชิม
อะไรลูก
ชิม
ชิมแล้วอะไรลูกเอาพุ่มเพนก่อนเลย
พุ่มเพนก่อน โอนตีน ยุวะ โกโก้
เอาลูกไหม
เนาะ
ชีวิตไม่เคยลำบากนะ กินตั้งแต่เช้า
ดูรถพ่วง
กลุ่มแรกกลุ่มสอง
แล้วกลุ่มแรกกลุ่มแรกมันอยู่ไหน นู่นกลุ่มแรก
แล้วกลุ่มแรกยังไม่ออกกัน
ถึงโรงเรียนบ่าย 4จบไหมพี่
ถ่ายลุงไปติดถ่ายลุง
เร็วครับเร็ว
ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
กองกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งชุดหนึ่งครับ เอาช้าช้า เข็มแล้วก็อะไรอีกเข็มจากอะไรคิดว่าเข็มจากอะไร ไปอ่ะ ต่อมาอะไรมีอะไร น้ำจิ้มรสชาติเป็นไง
เด็กๆกินข้าวยัง
กินแล้วครับ คุณบอยมาหม่ำไปแล้วครับ
แสดงว่าฐานนั้นจะต้องไปออกันแน่นอน
ให้คุณชายกรอกให้ลูก ดีมากตัวแทนลูก หมดแล้วหมดแล้วไปครับลูกจะได้เคลียร์พื้นที่ อ่ะไปตั้งแถวรอเลยเหมือนเดิม อ่ะ
ไอ้โม่อยู่ทางไหนวะ
ที่คุณคิดว่าชีวิตคุณ
ชีวิตที่นี่ เขาให้หนูเฝ้า
อันนี้วิดีโอเหรอคะ
วิวแบบใจจอย
อันนี้ บรรพบุรุษของนักเรียนต่างๆบรรพบุรุษหลายหลายรุ่น
เด็กๆกินข้าวยังลูก
คุณครูบอกว่าผ่านเกณฑ์เนี่ย มันมีตั้ง 12 ชนิดเอาผ่านเกณฑ์แค่ครึ่งเดียว นะครับ นะครับเดี๋ยวขอ ตัวแทนจากกลุ่มของกิจกรรมเนาะ
ตอนแรกอะยืดหญ้าแทนที่จะรีบปล่อยจะได้ไม่ร้อน มาเดินตอนนี้ร้อน ร้อนเปล่า
ร้อนครับ
เด็กๆทานข้าวยังคะ
ทานแล้วค่ะ
เป็นไรลูก
ไหวไหม ไม่เป็นไรครับดูอยู่ข้างหลังดูเพื่อนครับ
อ๋อเอาไปเพื่อนเป็นไรอ่ะ ฮะ ไปส่งฐาน
จับคู่กัน แล้วก็ไปค่อยๆไปทีละคู่ สมมุติว่าเพื่อนมือหัก
ไอ้เกอร์อยู่ไหน
หัก
เกอร์
หรือว่าหัวไหล่หลุดอันนี้แบ่งกันเลยเอาไปแบ่งกัน ค่อยๆไปทีละคู่
เนตรนารีหันหน้าเข้าหากันแล้วจับ
ครับเดี๋ยวถ่าย
มาดิ
ตลอดใครจะไม้เนี่ย
จะหลุดจริงก็ได้
ไม้ก็ง่าย
ต้องไป
หัวไหล่หลุดทำไม ทำอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าทำแขน
เนตรนารีเอาเป็นหัวไหล่
ยังเดี๋ยวกลับว่า กลับไปกินห้องธุรการเลยก็ได้หมดแล้ว
ใครจะหลุดใครจะส่งพยาบาลก็ได้
ไม่ต้องมา เขาก็ตรงไหนเล่า ทำยังไงอ่ะ อ๋อ อันนั้นแขนหักเหรอ เออนั่นแขนหัก
ฮะ อะไรอ๋อกำลังกินไง
เต็มเลย
ทำไมอ่ะ ใหญ่พิเศษเหรอ
น้องว่าอะไร ซ้ายซ้ายแล้วก็ย่ำขวาแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายย่ำขวาซ้ายขวาซ้ายอะไรเงี้ยแล้วมันจะก้าวพร้อมกันแล้วจะเร็ว โอเคจับอะไรกันไว้ระวังลงปากแตกเลยนะ อ่ะหัวหน้าสั่งนับ
ซ้ายขวา
ไม่นับ1 2 3แล้วทุกคนซ้ายพร้อมกัน
1 2 3ซ้าย ขวา ซ้าย
รับขยะจากคุณครูหน่อยลูก
คุณครูประจำฐานสกีบุก
ทำดีๆเรียงให้ใหม่เรียงดีๆเรียงดี
อุ้ยแล้วเหรอ
ผู้นำอ่ะเสียงดังฟังชัดหน่อยลูก
พยายามรักษาเส้นให้ตึงแล้วก็ยกเท้าให้สูงแล้วก็ยกขึ้นเท้าแล้วลงพร้อมกัน
พอเปล่า พอไหม ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้าย
ลูกไม่ต้องรีบเป็นการโชว์ ปีน เฮ้ยมาแล้ว อ่ะขึ้นมาเลย
ขึ้นทางนี้ป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตูดลง
เอ้ยโอ้ยใจช้าๆด้วยพอมันคล่องแล้วมันเดิน ค่อยๆขึ้นนะครับ ตัวเล็กอย่างนี้ค่อยๆไป เวฟไม่ใครลองใครได้แค่นั้นเอง
โอ้โหอะไรก่อน
ปึ๊บคันนี้ จับเชือก
เฮ้ยทำไมมันตรงนี้
ข้ามจับเชือกแล้วข้ามมา
แล้วขึ้นไงต่อ
ข้ามมาแล้วก็ยืนนะครับ จับแล้วค่อยๆสาวลงมา ค่อยๆสาวลงมา รอเพื่อนก่อนลูก เรียบร้อยเก่งมาก จับเชือกก่อนแล้วก็ข้ามมา
ข้ามยังไงวะ
ข้ามมาดิ จะข้ามยังไงวะอธิบายยังไงวะ
หันหลังหันหลังอ่ะ
แล้วหันหลัง
ไม่ลื่น ไม่ลื่น
หันหลังยังไงอ่ะ
ก็หันหลังอ่ะเหมือนเอาหลังลงไปแบบเนี้ย ถอยหลังลงอ่ะถอยหลังลงจับเชือก
จับเชือกก่อนเดี๋ยวกลิ้งลงมา
อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งยืนยืน เออ ยืนเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบ
ครูหนู
กลับตัวกลับตัวคนบนนะกลับตัวแล้วก็ ถอยหลังเดินถอยหลังลงมา
ช่วยจับหน่อยดิ
ไหมอ่ะ
จับยังไงวะดีมากครูขึ้นมาขึ้นมา
เอาดิขึ้นมาดิ จับเชือก
จับเชือก
อ่ะข้ามมา
มันจะไม่ลื่นเหรอครู
ไม่ลื่นแต่เราจับเชือก
ขออนุญาตเพิ่มเติมคุณครูประจำฐานนะครับไม่ทราบว่าด้านหลังได้ยินไหมนะครับ ฐานผจญภัยคุณครูสามารถบันทึกในใบเดินทางไกลให้หน่อยก็ได้นะครับเป็นคะแนนนะครับว่าชุดนั้นผ่านกี่คนนะครับ ชุดผ่านกี่คนนะครับบันทึกรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านหลังกระดาษให้หน่อยครับ
ยืนดิยืนยืน
แต่ละชุดนะครับ
สาวมาค่อยๆสาวดิค่อยๆสาวมา นั่นแน่แค่นั้นเอง มันจะเสียวเท้าหน่อยใช่ไหม เสียวฝ่าเท้าหน่อย อีกเป็นนาทีมาดูอะไรดิโอ้น่า
ยัง อันนี้ทำอะไรกัน
อันนี้สนามไฟฟ้า
ให้รอดไปใช่ไหม
ลองไหมคะลองไหมคะ
ไม่ <laughs> ยังไม่อยากคัน
ลองก่อนไงลองฐาน
คันแน่ดูทรงแล้วเลอะแน่เลยมีก้มต่ำไหมครับกูไม่เล่น
อยากเล่นทุกคนไหม
ไม่
มีใครแพ้ฟางอะไรบ้างปะมี
มันคันครับ
เหรอ ใครแพ้มาหาคุณครูค่ะ
แพ้จริงหรือเปล่า
โอ้โหไปนี่เลยเหรอไปนี่แหละโอ้โหไปเที่ยว
ก็ได้หงายก็ได้ค่ะแล้วแต่
ไอ้วะเหี้ย
ก็แต่ปากกู
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ว่ายน้ำว่ายน้ำ
มองไม่เห็น
แพ้ตอนนี้เลยมั้ย
ไอ้เหี้ย ไป
ไปเลย
เฮ้ย ไอ้เนฟวางหายหมดแล้ว
ดีแล้ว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 
ฟางหาย
ไอ้ไปเฉยๆก็ฟังกูไปดิ กูหาแล้วไปเนี่ย
เก่งมากเด็กๆมีผู้หญิงกี่คนเนี่ย3 คนเองเหรอ
3 ค่ะ
เก่งมาก
เติม3 คนดีค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากเด็กๆ
ไปล้าง อ่างไว้หรือว่าล้างแขนล้าง
นั่งลงลูกชุดที่6ชุดสุดท้าย ซองประจำฐานที่ไหนซองชุด กิจกรรมที่ไหนครับ นั่งลงลูก เนตรนารีมาแล้ว ผู้บำเพ็ญเสร็จแล้วครับผู้บำเพ็ญ
อยากเล่นเดี๋ยวก่อนให้เย็นๆกันนิดนึง นักเรียนรอเพื่อนก่อนเริ่มได้เลย
ม
ก็ให้ในหมู่ในแต่ละหมู่ส่งตัวแทนก็ได้นะคะได้ ใครเป็นผู้กล้าของแต่ละหมู่นะคะส่งตัวแทนอาจจะส่งประมาณ เจ้าไปด้านฝั่งนู้น ใครได้ใคร เดี๋ยวพันขึ้นทางนู้นแหละ ขึ้นตามทางนู้นเนี่ยแบบ แล้วเพื่อนก็ช่วยจับช่วยประคองช่วยจับนี่เลยค่ะ มา ช่วย ใครไม่ถนัดก็ถอดรองเท้าได้นะถอดรองเท้าถุงเท้าได้
ผมบอกมันบอก
เพื่อนมาช่วยจับด้านนี้ จะมั่นคงแล้วก็ช่วยประคอง
เมื่อจับถึงเชือกแล้วสั่นกระดิ่งดังๆ
แล้วค่อยๆลงมาอย่ารีบนะลูกค่อยๆลงมา ความปลอดภัยเป็นหลักนะ
การโดด
ไม่ได้อะ จนถึง50
ถ้าไม่มีกลับ เป็นหมู่หมู่ที่สองมาเลยลูกหมู่ที่สองใครเป็นตัวแทน
เอาดีดีดี
หมู่ที่สาม
พอเปลี่ยนกันเลยโอเค
ชิวน้อง เฮ้ยมาดิ เฮ้ยอย่าดิอย่าดิ
ไปทำเหี้ยอะไรเล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ผู้หญิงใครจะขึ้นมาเร็ว
เกินไวเกิน
เอาผู้หญิงใครจะเล่นมาเร็ว
เอามันก็ยกไป ไอ้เกลือ ใคร
มาแล้ว